ฉันเข้าใจ 저는 이해해요. 저는 이해해요. 저는 이해해요. 이해해요นะคะ แปลว่าเข้าใจด้วยคำศัพท์เขาอยู่แล้วนะ แปลว่าฉันเข้าใจใช่ไหม 저는แปลว่าฉัน 이해해요 ใครจะออกเสียงว่า อีแฮเฮโยได้เหมือนกันนะคะ ชาวเกาหลีมักจะออกเสียงสระแอเป็นสระเอในเคสที่ไม่มีตัวสะกดดังนั้นคำนี้เลยออกเสียงเป็น อีเฮเฮโย อีเฮเฮโยนั่นเองค่ะ เข้าใจทั้งหมดแล้วค่ะ คำว่าทั้งหมดคือคำว่าอะไร ทาใช่ไหม ทา ทา 이해했어요 ทา 이해했어요 이해했어요 เป็นรูปอดีตใช่ไหม ทา 이해했어요 เข้าใจทั้งหมดแล้วค่ะ อืม ตอนนี้เข้าใจแล้วนะคะ เมื่อกี้ยังไม่เข้าใจพี่ แต่ว่าตอนนี้หนูเข้าใจแล้วแบบนี้ เราใช้คำว่า 이제 이제 แปลว่าตอนนี้ก็ได้ แปลว่าจากนี้เป็นต้นไปก็ได้นะคะ 이제 이해했어요 이제 이해했어요 ตอนนี้ เอ่อ เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจดีแล้วค่ะพี่ เข้าใจถ่องแท้แล้ว เข้าใจแบบถี่ถ้วนแล้ว 잘 이해했어요 잘 이해했어요 잘 แปลว่าดี แปลว่าเก่งใช่ไหม 이해했어요 ก็คือเข้าใจแล้ว เข้าใจอย่างดีแล้วค่ะ เข้าใจอย่างถี่ถ้วนแล้ว เออ เข้าใจคำอธิบายแล้วค่ะ 설명을 이해했어요 설명을 이해했어요 คำว่า 설명 แปลว่าคำอธิบายหรือการอธิบาย ดังนั้น 설명을 이해했어요 จึงแปลว่าเข้าใจคำอธิบาย เข้าใจการอธิบายนั้นแล้วค่ะ นั่นเอง เข้าใจความหมายแล้วค่ะ คำว่าความหมายคือคำว่า 의미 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 คำนี้แปลว่าความหมายที่เป็นแบบ อันนี้หมายถึงอะไร คียอกกาหมายถึงอะไร แบบนี้ก็ได้นะ หรือคำว่าความหมายโดยใน เช่นเขาพูดมาแบบเนี้ย จริงๆแล้วเขาต้องการจะหมายถึงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ความแบบการสื่อสารอย่างมีนัยยะแบบนี้ก็ได้นะ 의미를 이해했어요 의미를 이해했어요 เข้าใจความหมายแล้วค่ะ ใช่ เข้าใจแล้ว คำว่าใช่เนี่ย ใช่ค่ะ ใช่ครับเนาะ เราใช้คำว่า เน่ เน่ หลายคนได้ยินคำว่า เน่ เป็น เด ก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าลักษณะการออกมาของเสียงเนี่ยคือช่องทางใกล้ๆกันใช่ไหมคะ เน่ 이해했어요 เน่ 이해했어요 ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ หนูเข้าใจส่วนนั้นแล้ว ไอ้ส่วนที่พี่อธิบายมาเนี่ยเข้าใจแล้วนะคะ คือ 부분을 이해했어요 คือแปลว่านั้นใช่ไหมคะ 부분 แปลว่าสัดส่วน แปลว่าส่วน สมมติเรามีเนื้อหาประมาณแบบ ยี่สิบ ข้อ เราเข้าใจข้อแรกก็คือเข้าใจส่วนแรกใช่ไหม คือ 부분을 이해했어요 คือ 부분을 이해했어요 เข้าใจส่วนนั้นแล้วค่ะ เข้าใจเนื้อหาในบทเรียนแล้วค่ะคำว่าบทเรียนเนื้อหาในคาบเรียนเนาะคาบเรียนคือคำว่า 수업 เนื้อหาคือ 내용 내용 이제มารวมกัน 수업 내용 จึงแปลว่าเนื้อหาบทเรียนเนื้อหาที่อยู่ในคาบเรียน 이해했어요. 수업 내용을 이해했어요. 수업 내용을 이해했어요. เข้าใจเนื้อหาบทเรียนแล้วค่ะ ตอนนี้เข้าใจแล้วนะคะ ทีนี้คำว่าตอนนี้เข้าใจแล้ว 지금 แปลว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะคำว่าเข้าใจเนี่ย 이해가 돼요 แปลว่าเข้าใจได้เช่นเดียวกัน 이해 แปลว่าความเข้าใจ 돼요 แปลว่าได้ แปลว่าเป็น แปลว่ากลายเป็นใช่ไหม ที่เราบอกว่า 이해가 돼요 แปลว่าอ๋อ มันคือมันเข้าใจได้ เออ มันกลายเป็นว่าเข้าใจแบบนี้นะคะ คือมันเป็นไปได้ที่จะเข้าใจนั่นเอง 이제 이해가 돼요 จึงแปลว่าอ๋อ ตอนนี้หนูเก็ตแล้ว เออ หนูเข้าใจแล้ว หนูเข้าใจแล้ว แบบนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมามาอยู่ที่หนูไม่เข้าใจบ้าง ฉันไม่เข้าใจ 저는 이해하지 못해요. 저는 이해하지 못해요. คำว่า 지 못해요 ออกเสียงเป็นโมเทเทนะคะ มันเกิดจากการโยงเสียงเนาะ เป็น 저는 이해하지 못해요 แปลว่าฉันไม่เข้าใจ 지 못해요 ไวยากรณ์นี้แปลว่าไม่ ที่เป็นการบอกถึงความสามารถหรือสิ่งแวดล้อมที่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะเข้าใจนะ แต่ด้วยอะไรบางอย่างทำให้เราไม่เข้าใจ อาจจะความสามารถไม่ถึง ไม่รู้คำศัพท์ ไม่เข้าใจเนื้อหาก็ได้ ก็เลย ฉันอยากจะเข้าใจนะ แต่ว่าฉันเข้าใจไม่ได้ เออ ฉันไม่มีความสามารถที่จะเข้าใจนั่นเองค่ะ 저는 이해하지 못해요. 저는 이해하지 못해요. คำถัดมาไม่เข้าใจค่ะ เมื่อกี้ไม่เข้าใจ 이해하지 못해요 คำนี้ 이해가 안 돼요 เออ เมื่อกี้เรามีคำว่าเข้าใจที่บอกว่า 이해가 돼요 อันนี้เราใส่คำว่า 안 เข้ามา 이해가 안 돼요 ก็คือเราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ เราความเข้าใจมันไม่ไปด้วยกัน มันไม่ไปสู่การเข้าใจแบบนี้นะคะ อืม 이해가 안 돼요. 이해가 안 돼요. ไม่รู้ค่ะว่าพูดว่าอะไร 무슨 말인지 무슨 말인지 무슨 말인지 모르겠어요. คำว่า 무슨 แปลว่าอะไรใช่ไหมคะ คำว่าอะไรคำนี้จะอยู่ข้างหน้าคำนาม เช่นดูคำถัดมาคือคำว่า 무슨 말 คำว่า 말 คำนี้แปลว่ามาก็ได้ค่ะ แปลว่าคำพูดก็ได้ ทีนี้ 무슨 말 จะให้ความหมายว่าคำพูดอะไรแบบนี้นะ 인지 모르겠어요 เป็นไวยากรณ์แปลว่าไม่รู้ไม่ทราบว่าคือจุดจุดจุดทีนี้พอมารวมกันเลยกลายเป็นว่า 무슨 말인지 모르겠어요. 무슨 말인지 모르겠어요. ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าพูดอะไร อืม นี่มันหมายความว่าไงกันคะ เอ้ย อันนี้ถามหาเรื่องก็ได้ หรือถามหาความหมายของสิ่งนั้นๆก็ได้เหมือนกัน 이게 이게 แปลว่าสิ่งนี้ อันนี้ 이게 เนี่ยมาจากคำชี้ 이것이 มาจากคำเต็มเนาะ 이것이 รวมร่างกันกลายเป็น 이게 이게 เออ แปลว่าสิ่งนี้ อันนี้ เรื่องนี้ 무슨 แปลว่าอะไรใช่ไหม ตึด ตึด คำนี้แปลว่าความหมายเหมือนกัน 의미 ก็แปลว่าความหมาย สองคำนี้เหมือนกัน แปลว่าความหมายค่ะ อืม 이게 무슨 뜻이에요? 이게 무슨 뜻이에요? นี่มันหมายความว่าอะไรคะ นี่ หรือถามคำศัพท์ก็ได้นะ แบบคำนี้หนูไม่รู้ค่ะพี่ 이게 무슨 뜻이에요 ก็ได้ เออ แล้วแต่นำไปปรับใช้นะ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ค่ะ 잘 모르겠어요 잘 แปลว่าดี แปลว่าเก่งใช่ไหมคะ 모르다 แปลว่าไม่รู้ 겠어요 แปลว่าจะ ทีนี้หลายคนบอกเขียนว่า อืม ฉัน ฉันจะไม่เข้าใจดีเหรอ <laughs> รู้ยังไง คำว่า 겠어요 ในที่นี้ไม่ได้เป็นการให้รูปอนาคตแหละ แต่เป็นการเสริมให้ประโยคนี้มีความสุภาพมากยิ่งขึ้น เวลาตอบผู้ใหญ่เป็น เอ่อ แทนที่จะตอบเป็น 몰라요 มันก็จะห้วนไป ตอบเป็น 잘 모르겠어요 จะเป็นไม่ค่อยเข้าใจค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ อืม ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ นี้ เออ 잘 모르겠어요 잘 모르겠어요 คำถัดมาค่ะ ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน ไอ้คำว่ายังคือคำว่า 아직 ใช่ไหม 아직 아직 ยัง 이해 못했어요 이해 แปลว่าความเข้าใจ 못했어요 มาจากคำว่า 못하다 ที่แปลว่าทำไม่ได้ 못하다 แปลว่าเราไม่มีความสามารถพอ นั่นแปลว่ายังไม่มีความสามารถมากพอที่จะทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้ 아직 이해 못했어요 아직 이해 못했어요 เอ่อ ทำไมคำอธิบายยากจังเลยคะพี่ <laughs> อันนี้ต้องใช้นะคะ คำอธิบายคือคำว่าอะไรนะ เจอไปแล้ว 설명 설명 설명이 어렵네요 설명이 어렵네요 어렵 ใช่ไหม เขียนว่า 어렵 ตามด้วย 네요 ทีนี้พี่อึบเจอนีอึน เสียงพี่อึบจะกร่อนลง แทนที่จะเป็น 어렵네 กลายเป็น 어렵네 어렵네 เสียงนุ่มขึ้นเป็นเสียงมีอึมมามา 어렵네요 นะคะ เพื่อให้การออกเสียงง่ายขึ้น ตอนจำกฎจะวุ่นวายนิดนึงค่ะ แต่พอเราจำกฎไปแล้วใช้ได้แล้วเนี่ย จะรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นมากๆนะคะ 설명이 어렵네요 อุ๊ย คำอธิบายยากจังเลย ส่วนนี้ไม่เข้าใจค่ะ ส่วนนี้คืออะไรนะ 이 이 แปลว่านี้ 부분 แปลว่าสัดส่วน แปลว่าส่วน ส่วนนี้ ส่วนนั้น แบบนี้ใช่ไหม 이 부분이 이해 안 돼요 이 부분이 이해 안 돼요 ส่วนนี้หนูไม่เข้าใจค่ะพี่ อธิบายอีกครั้งได้ป่ะนะคะ 이 부분이 이해 안 돼요 그죠? 이 부분이 이해 안 돼요 บอกไปเลยว่าไม่เข้าใจแค่ตรงนี้ ตรงอื่นเข้าใจแล้ว จิ้มได้เลยนะคะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ 뭐라고 했어요 뭐라고 했어요 คำว่า มอ แปลว่าอะไรนะคะ เออ แปลว่าไม่ได้ถามนะ อันนี้คือเล่าให้ฟังว่าคำว่ามอเนี่ยแปลว่าอะไรใช่ไหมคะ ทีนี้ 라고 했어요 เป็นไวยากรณ์ตัวหนึ่งที่ให้ความหมายว่า บอกว่าจุดๆๆ พูดว่าจุดๆๆ สั่งว่าจุดๆๆ ดังนั้น 뭐라고 했어요 พูดว่าอะไรนะคะ เมื่อกี้กล่าวว่าอะไรนะคะ เป็นการที่เขาพูดไปแล้วเราไม่ได้ยิน ถามซ้ำนั่นเองค่ะ อืม 뭐라고 했어요 뭐라고 했어요 ว่า ว่าไงนะคะ เมื่อสักครู่ เออ 뭐라고 했어요 ถ้าจะเอาคำว่าเมื่อกี้ใส่ไปด้วยก็เป็น 방금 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 뭐라고 했어요 ได้นะคะ ไม่รู้ว่านี่ถูกต้องหรือเปล่าคะพี่ 이게 맞는지 모르겠어요 이제 이게แปลว่า 이게 คือสิ่งนี้ อันนี้ เรื่องนี้ใช่ไหม 맞는지 มาอีกแล้ว มัดคำนี้นะ เขียนว่า มัดนึนจี ออกเสียงว่า มันนึนจี มันนึนจี เสียงนุ่มลงกลายเป็นนีอื่น มันนึนจี 모르겠어요 ไอ้คำว่านึนจี 모르겠어요 แปลว่าไม่รู้ว่าจุดจุดจุดคำว่ามัดตาคำนี้แปลว่าถูกต้อง 이게 맞는지 모르겠어요 ไม่รู้ว่านี่มันถูกต้องหรือเปล่า เออ หนูไม่รู้ว่านี่มันถูกไหมพี่ดูให้หน่อย 이게 맞는지 모르겠어요 เออ ได้ไหมเอาได้ อันนี้ใช้บ่อย ฉันโอเค ฉันโอเคคือคำว่า 저는 괜찮아요 저는 ฉัน 괜찮아요 โอเค รวมกันจบเลย 저는 괜찮아요 ฉันโอเคค่ะ ฉันไม่เป็นไรค่ะ ฉันโอเค ไม่ต้องกังวล 괜찮아요 걱정하지 마세요 괜찮아요 ฉันโอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ผมโอเคครับ ได้เลยนะ 걱정하지 마세요 걱정하다 แปลว่าเป็นห่วง เป็นกังวลใช่ไหม 지 마세요 แปลว่าไม่ต้องเป็นแบบสุภาพด้วย แล้วบอกคนอื่นว่าพี่ หนู หนูโอเคกับพี่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ แบบนี้ 괜찮아요 걱정하지 마세요 괜찮아요 걱정하지 마세요 ไม่ต้องเป็นห่วงหนู ใช่ โอเคอ่ะนะ 네 괜찮아요 สมมติมีคนถามเราว่า 괜찮아요 괜찮아요 โอเคไหมคะ เป็นอะไรไหม โอเคไหม เราบอกว่า 네 괜찮아요 ด้วยเสียงต่ำได้เลยนะ 네 괜찮아요 ค่ะ โอเคค่ะ ครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ได้เหมือนกัน หรือถ้ามีคนเอางานมาถามพี่ พี่อันนี้โอเคไหม เราบอกว่า 네 괜찮아요 เฮ้ย งานนี้โอเค โอเค ได้เลย แบบนี้นะคะ ได้เลย 모든 게 괜찮아요 ทุกอย่างโอเคค่ะ 모든 게 모든 แปลว่าทั้งหมด 게 คือทุกสิ่ง 괜찮아요 แปลว่าโอเค มัน มัน โอเค มันไม่เป็นไรใช่ไหม ใน ในบางทีนะคำว่าโอเคในภาษาเกาหลีเนี่ยไม่ได้พูดถึงว่ามันแค่โอเคในระดับปานกลางเฉยๆนะ ยังให้ความหมายว่า เอ้ย ค่อนข้างดีก็ได้ เช่น 괜찮은 생각 괜찮다 ใช่ไหม ไม่เป็นไร 생각 แปลว่าความคิด 괜찮은 생각 แปลว่าความคิดที่ไม่เลว ความคิดที่เข้าท่าได้เหมือนกันนะ ดังนั้นต้องดูว่าบริบทของคำว่า 괜찮아 เขาใช้กับคำว่าอะไรนะคะ โอเค 모든 게 괜찮아요 모든 게 괜찮아요 ทุกอย่างโอเคค่ะ แบบนี้ ทุกอย่างโอเคแล้วนะคะ เมื่อกี้มันไม่โอเค แต่ว่าตอนนี้โอเคแล้ว โอเคขึ้นแล้ว เราใช้คำว่า 다 괜찮아졌어요 다 괜찮아졌어요 다 แปลว่าทุกอย่าง ตอนแรกเราใช้คำว่า 괜찮아요 แปลว่าไม่เป็นไรใช่ไหม ทีนี้มันจะมีไวยากรณ์หนึ่งแอบแทรกเข้ามา ไอ้คำว่า 아졌어요 มันเป็นไวยากรณ์รูปแบบหนึ่งค่ะ ที่แปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นหรือลง เช่น ดีขึ้น เลวลง ร้อนขึ้นเย็นลงแบบนี้เอออารมณ์ดีขึ้นอารมณ์แย่ลงเห็นไหมมันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าสิ่งไหนมันกำลังดีขึ้นหรือลงนั่นเองดังนั้นคำนี้ 괜찮아졌어요 แปลว่าโอเคขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วค่อยยังชั่วขึ้นแล้วนั่นเองค่ะ 다 괜찮아졌어요 다 괜찮아졌어요 โอเคขึ้นแล้วค่ะนั่นเองคำถัดมาอันนี้โอเคนะคะพี่อันนี้โอเคเลย 이건 이건 เมื่อกี้เราเจอแค่คำว่า 이게 ใช่ไหมอันนี้ 이건 이건 เนี่ยมาจากคำว่า 이것은 이것은 เป็นการชี้เน้นย้ำว่าสิ่งนี้อันนี้เรื่องนี้แล้วชี้ด้วยอึนเออรวมกันเลยเหลือแค่ 이건 เนี่ยจากสามคำย่อเป็นสองคำก็ยังอุตส่าห์ย่อนะคะ <laughs> คนเกาหลีย่อเก่งแต่ไม่เป็นไรอ่ะ 이건 괜찮아요 이건 괜찮아요 อันนี้โอเคนะอันนี้ได้นะแบบนี้นะคะเฮ้ยอันนั้นโอเคเลยคือก่อนใช่ไหม 이건 คือ 이것은 แล้วคือก่อนมาจากอะไรคะอืมคือก่อนก็มาจากคือกอซึนเหมือนกันคือกอซึนก็คืออันนั้นเรื่องนั้นสิ่งนั้นเนี่ย 괜찮아요 그건 괜찮아요 그건 괜찮아요 เฮ้ยนั้นโอเคนะเรื่องนั้นโอเคเลยนะแบบนี้นะคะตอนนี้ฉันโอเคแล้วนะ저는ใส่ประธานไปด้วยคือฉัน 저는 지금 괜찮아요 저는 지금 괜찮아요 ตอนนี้ฉันเนี่ย 괜찮아요 โอเคอืม 저는 지금 괜찮아요 อืมตอนนี้ฉันโอเคนะคะเมื่อกี้ยังไม่โอเคหรอกค่ะตอนนี้โอเคแต่อีกอีกห้าทีไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ความโอเคของหนูนั้นนะคะสั้นมากสภาพของฉันโอเคค่ะใช้คำว่าสภาพเลยนะชอคือฉันใช่ไหมซังเทซังเทคำนี้นะคะแปลว่าสภาพลักษณะเอ่อ condition เอ่อสภาวะของเราในตอนนั้นเช่นสภาวะอารมณ์สภาวะร่างกายอะไรก็ตามที่มันมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนาะว่า상태เป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงเอ่อร่างกายสุขภาพเป็นยังไงแบบนี้นะคะ저 상태가 괜찮아요สมมุตินะสมมติเราเพิ่งออกจากโรงพยาบาลสมมติเราเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานแล้ววันนี้มาทำงานพี่ที่ทำงานก็แบบอุ๊ยตายแล้วมาได้ไงเป็นยังไงโอเคไหมเออยังไหวไหมหรือว่าพักก่อนไหมหรือยังไงอะไรอย่างนี้เขาจะเป็นห่วงใช่ไหมแล้วก็บอกว่าอ๋อนี่저 상태가 괜찮아요 저 상태가 괜찮아요หนูเนี่ยสภาพหนูโอเคแล้วพี่ไม่เป็นไรนะคะ상태가 괜찮아요 그죠สภาพหนูก็ยังได้อยู่นะ <laughs> จากที่พี่ดูนั้นนะคะมันไม่ได้นะคะเนาะอ่ะสถานการณ์โอเคนะคะเอานะสถานการณ์เนี่ยเขาใช้คำว่า상황 상황แปลว่าสถานการณ์ 괜찮아요เฮ้ยเนี่ยสถานการณ์โอเคเมื่อกี้เขาทะเลาะกันผู้บริหารทะเลาะกันในห้องตีกันตุ๊บตับตุ๊บตับแต่ว่าตอนนี้โอเคแล้วนะคะ상황이 괜찮아요 상황이 괜찮아요สถานการณ์โอเคค่ะ ฉันไม่โอเค เออเขาถามโอเคไหม 괜찮아요? 아니요 นะคะอันนี้ตอบตำแรงมาก 저는 괜찮지 않아요. 저는 괜찮지 않아요. 괜찮 ใช่ไหมรวมกับคำว่า 지 ทีนี้คำว่า 괜찮 เนี่ยมีตัวสะกดสองตัว ในหนึ่งในนั้นมีคำฮีอึดด้วยฮีอึดเมื่อไปลิงก์กับเสียงข้างหลัง มันจะเป็นเสียงจาก 괜찮지 กลายเป็น 괜찮지 괜찮지 ใช่ไหม 저는 괜찮지 않아요. 저는 괜찮지 않아요. คือฉันไม่โอเค อาจจะไม่โอเคแบบรู้สึกไม่โอเค หรือไม่โอเคกับเรื่องนี้อย่างนี้ก็ได้นะ ตอนนี้รู้สึกไม่ดีค่ะ นี่โยนไปเลย 지금 기분이 안 좋아요. 지금 ตอนนี้ 기분 อารมณ์ 안 좋아요 ไม่ดี อย่ามีใครมาเสนอหน้ามาตอนนี้นะคะนะคะ ตอนนี้รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ 지금 기분이 안 좋아요. 지금 기분이 안 좋아요 ตอนนี้รู้สึกไม่ดีค่ะ หรือเราใช้คำว่าอารมณ์ไม่ดีก็ได้นะคะ เพราะคำว่า 기분 เนี่ยแปลว่าอารมณ์นั่นเอง สภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะพี่ 몸 상태가 안 좋아요. 몸 คือร่างกายใช่ไหม 상태 ก็คือสภาพ สภาวะของมันเนี่ย 안 좋아요. 안 คือไม่ 좋아요 คือดี 몸 상태가 안 좋아요. 몸 상태가 안 좋아요. สภาพร่างกายไม่ค่อยดีว่ะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่านะคะ อันนั้นไม่โอเคนะ คือก่อน คือก่อน คือก่อนมาจากอะไรนะ 그렇죠. 그것은 그것은 สิ่งนั้น อันนั้น เรื่องนั้น 괜찮지 않아요. 괜찮지 않아요. ไม่โอเค เห็นไหมยังฉันชี้ชี้นะ เออ ฉันรู้สึกไม่ดีอ่ะ 저 기분 안 좋아요. 저 기분 안 좋아요. ฉันรู้สึกไม่ดีค่ะ ฉันอารมณ์ไม่ดีค่ะ อืม สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยว่ะพี่ พี่ต้องเข้ามาตอนนี้ด่วนแล้วล่ะ 상황이 좋지 않아요. 상황이 좋지 않아요. 상황 แปลว่าสถานการณ์ 좋다 แปลว่าดี 지 않아요 ไม่ใช่ไหม 상황이 좋지 않아요 สถานการณ์ไม่ค่อยดีว่ะต้องมาละนะคะ เออ 상황이 좋지 않아요 อันนี้ไม่น่าใช่ป่ะ เออ 이건 이건 มาจาก 이것은 เออ เป็น 이건 이건 아닌 것 같아요. 아닌 มาจากคำว่า 아니다 แปลว่าไม่ใช่ 니은 것 같아요 นะคะ เป็นไวยากรณ์ แปลว่าดูเหมือนว่าจะแล้ว เออ ดูเหมือนว่าจะแล้วนะคะ เออ 이건 아닌 것 같아요 ดูเหมือนว่านี่ไม่น่าจะใช่ เห็นไหม ดูกับว่า ดูเหมือนว่า ราวกับว่า ดูเหมือนมันน่าจะแบบนี้นะคะ มันเป็นการคาดเดาว่า เฮ้ย สิ่งนี้เหมือนกับสิ่งนี้เลยนะ 이건 아닌 것 같아요 สมมุติเรา สั่งของมาแล้วเขามาส่งละที่บริษัทแล้วก็แบบเฮ้ยของที่สั่งกับของที่ได้ไม่เหมือนกันว่ะ이건 아닌 것 같아요 อันนี้น่าจะไม่ใช่แล้วนะคะพี่เออยังไม่โอเคนะ 아직 괜찮지 않아요 <laughs> 아직 นะคะแปลว่ายัง 괜찮지 않아요 แปลว่าไม่โอเค 아직 괜찮지 않아요 더 쉬어야 됩니다 ก็ต้องพักต่อไปใช่ไหม 아직 괜찮지 않아요 ตอนนี้ฉันลำบากนิดหน่อยเนาะ 저 지금 좀 힘들어요 저คือฉัน 지금 ตอนนี้ 좀 นิดนึงนะคะไม่มากเท่าไหร่ก็เออได้อยู่นะคะ 힘들어요แปลว่าอะไรลำบากอุ้ยไม่อยากพูดคำนี้เลย 저 지금 좀 힘들어요 저 지금 좀 힘들어요 อืมนี่มันค่อนข้างอึดอัดเลยนะคะค่อนข้างอึดอัดหรือไม่สะดวกสบายก็ได้ 이게 이게มาจากคำว่าอะไรนะเออ 이것이 이것이รวมกันเป็น 이게 ใช่ไหมแปลว่าสิ่งนี้อันนี้เรื่องนี้ 좀คือนิดนึงอ่ะอืมตอนแปลเขาให้คำว่าค่อนข้างใช่ไหมแต่มันแปลว่านิดนึงนะคะอืม 불편해요คำว่า 불편해요ถ้าแปลตรงๆเนี่ยน้องเขาจะให้ความหมายว่ามันไม่สะดวกสบายคำว่า 편해요เนี่ยแปลว่าสบายใช่ไหมสะดวกเหมือนแบบโอ๊ยเดินทางในเกาหลีไปไหนก็สะดวกไปหมดเลยมีรถมีแท็กซี่มีทุกอย่างมีรถไฟฟ้ามีใต้ดินมีโอ๊ย everything ใช่ไหมใส่คำว่า 불เข้าไป 불แปลว่าไม่ 불편해요จึงแปลว่าไม่สะดวกสบายให้ความหมายว่าอึดอัดได้อย่างเช่นสมมติเราอยู่กับคนนี้เราไม่ค่อยชอบคนนี้เท่าไหร่เลยอะเออเราไม่ค่อยชอบคนนี้เลยเรารู้สึกว่าอึดอัดใจอะ이게 좀 불편해요 이게 좀 불편해요หรือดีลสัญญานี้ค่อนข้างอึดอัดเลยก็ได้หรือห้องนี้ค่อนข้างอึดอัดได้หมดนะคะฉันงงนะเนี่ยเธอ <laughs> 저는 헷갈려요 저는 헷갈려요 헷갈려요แปลว่างงสับสนเออไม่แน่ใจอ่ะเออ 헷갈려요หมายความว่ายังไงนะคะพูดถึงอะไรนะคะมันคืออะไรนะ무슨 말이에요 무슨อะไร말แปลว่าคำพูดหรือแปลว่ามาก็ได้อีเจเราบอกว่า무슨 말이에요 무슨 말이에요หมายความว่าไงคะพี่คุณพี่พูดเรื่องอะไรคะคุณหนูไม่เข้าใจแล้วพี่พูดเรื่องอะไรคะเออเออหมายความว่าไงคะ무슨 말이에요 무슨 말이에요เออพี่หนูงงจนหนูไม่รู้เรื่องอะไรงงไปหมดแล้วนะคะ 헷갈려서 모르겠어요 헷갈려서 모르겠어요 이제 헷갈려แปลว่างงใช่ป่ะเฮ้ยงงมากเลยว่ะสับสนมากซอแปลว่าเพราะ모르겠어요ไม่รู้ไม่เข้าใจไม่ทราบ 헷갈려서 모르겠어요สมมติเขาถามว่าสรุปแล้วของที่สั่งไปที่สั่งผิดเนี่ยมันคือของอันไหนสั่งอันไหนไปเราบอกว่าพี่หนูสั่งของเมื่อวานออเดอร์ไปหนึ่งร้อยรายการจำไม่ได้หรอก 헷갈려서 모르겠어요 헷갈려서 모르겠어요งงค่ะไม่รู้ค่ะนะคะจบ อ่ะถัดมาสิ อันนี้มาถูกต้องไหมคะเนี่ย 이게 맞아요 이게 สิ่งนี้อันนี้ 맞아요 ถูกเหรอนะคะ 맞아요 คำนี้แปลว่าถูกต้องก็ได้นะแบบทำถูกสั่งถูกพูดถูกกับคำว่าถูกแบบสัมผัสก็ได้แบบเขาเอามือมาแตะตัวเราใช้คำว่า 맞아요 ก็ได้เขายิงแล้วปืนกระสุนมันโดนเราตัวอย่างแล้วเนี่ยนะคะกระสุนมันโดนเราก็ใช้คำว่า 맞아요 ก็ได้เออ <laughs> 이게 맞아요 นะคะอันนี้ถูกต้องไหมคะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรเลยค่ะคุณพี่ 뭘 해야 할지 모르겠어요 뭘 해야 할지 모르겠어요 ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร 뭘 แปลว่าอะไรคะ 해야 하다 แปลว่าต้อง 리을지 모르겠어요 คำนี้มันเป็นไวยากรณ์เดียวกันเลยนะที่บอกว่าไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าจุดจุดจุดอันเดียวกันแต่รูปนางอ่ะเปลี่ยนไปได้หลายอันดังนั้นต้องเวลาเรียนไวยากรณ์เรียนเก็บให้ครบทุกฟังก์ชันนะคะจะได้ใช้งานได้หลากหลายเนาะ 뭘 หลอกให้เรียน <laughs> ทุกคนรู้ตัวเหรอรู้ตัวได้ไงวะโอเค 뭘 해야 할지 모르겠어요 ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร 뭘 해야 할지 모르겠어요 อืมพี่หนูงงมากเลยนะตอนนี้ 너무 헷갈려요 너무 헷갈려요 งงมากๆพี่หนูสมองหนูตีกันเพราะสมองหนูตีกันจริงๆ 머리가 복잡해요 머리 แปลว่าหัวใช่ไหม 복잡해요 คำนี้ออกเสียงว่า 복잡해เพนะพี่อึบโยงเสียงขึ้นไปข้างหลังนะคะไปเจอฮีอึดก็เลยออกเสียงเป็นเป็นพี่อึบ 복잡해 อืม 복잡해요 복잡해요 เออเออโอเค 이제 머리가 복잡해요 복잡해요 จริงๆแล้วแปลว่าสับสนวุ่นวายซับซ้อนสมมติคนเยอะมากเราจะบอกว่า사람이 복잡해요ก็ได้นะคนมันเยอะมากเบียดเสียดกันแบบนี้ทีนี้สมองเราตีกันนะคะแปลว่าข้อมูลมันเยอะไปหมดสิ่งที่เรารู้มันเยอะไปหมดนะคะหัวมันตีกันเราความคิดเรามันตีกันไปหมด 머리가 복잡해요ได้เลยหุยทำไมเหมือนกันจนงงเลยย่าอย่างเงี้ยเราไปดูงานเอ๊ะทำไมคนนี้ทำงานเหมือนเราเลยวะเหมือนกันจนงงไปหมดเลย다 비슷해서 헷갈려요 다แปลว่าทั้งหมดนะ비슷해서 비슷하다ใช่ไหมออกเสียงเป็น비슷하다 비슷해요 비슷해ตัวชีอดโยงเสียงขึ้นไปพอไปเจอยืดปุ๊บเสียงเปลี่ยนเป็นท่าท่าโอเค다 비슷해서 헷갈려요 다 비슷해서 헷갈려요มันคล้ายกันเออคำว่า비슷하다เกือบจะเหมือนอะไรนิดนึงแปลว่าคล้ายๆถ้ามันมันเหมือนกันมันคล้ายกันหมดเลยอะจนงงไปหมดแบบนี้นะคะเฮ้ยพี่จู่ๆหนูก็นึกไม่ออกอะหนูเป็นปลาทองบ้านนะคะ갑자기 생각이 안 나요 갑자기นะคะแปลว่าอยู่ๆก็เออ갑자기อยู่ๆก็อย่างกระทันหันโดยทันทีทันใด생각แปลว่าความคิด안 나요แปลว่ามันไม่ออกมาเออ갑자기 생각이 안 나요 갑자기 생각이 안 나요อยู่ๆก็คิดไม่ออกเว้ยเมื่อกี้เมื่อกี้คุยกันอยู่นะเนี่ยลืมอีกแล้วนะคะหาหมอนะคะ หาหมอดีกว่านะพวกเรา ไป อันนี้ต้องทำยังไงเหรอคะเอ 이거 어떻게 해야 해요 คำว่า 이거 เนี่ยเป็นภาษาพูดของคำว่า 이것 อืม 이거 어떻게 เค ใช่ไหม 어떻게 해야 해요 이거 어떻게 해야 해요 이거 어떻게 해야 해요 สิ่งนี้อันนี้ต้องทำอย่างไรคะ และนี่คือ ห้าสิบ ประโยคนะคะ เกี่ยวกับความสงสัย ความโอเค ความไม่โอเค ความตอบรับนะคะ ที่เข็มมาฝากในประโยคนี้นะ ในคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เข็มด้วยนะคะ 감사합니다.